มา ฮัดไว้ฮัดไว้ โอ้โหบรรยากาศบรรยากาศเปิดแฟลชได้บ่พอ โอ้ยกลางสี่แยกได้น่ะน่ะ เอาพี่เดือนดัน <laughs> เอาพี่เดือนดันตูดมา เอาพี่เดือนดันตูดมา เออเอาพี่เดือนดันตูดมาเออ เอาพี่เดือนดันตูดมา สนาบ่ฮอดบ้านแท้ๆ งั้นไม่ถึงบ้านแน่ๆครับ สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะ สวัสดี บรรยากาศยามเย็นนะคะ เนาะ มาค่ะมาต่อกันเลยต่อกันเลย โอ้โห กว่าจะถึงบ้านนะคะ หยุดกินนมไปสองข้างทางเลย กว่าจะถึงบ้าน ค่ำเลยค่ะนี่ ดูนะคะบรรยากาศสามแม่ลูกเดินออกกำลังกายกว่าจะถึงบ้านนะคะ ยิ่งเดินยิ่งเหนื่อยยิ่งกินนม แล้วกว่าก็จะถึงบ้าน แล้วกว่าก็จะถึงบ้าน <laughs> รถพ่วงมาแต่ยางออกกำลังกาย ดูหน้าแม่แป้งอย่างสวยอ่ะ พี่หลง โอ้ดูน้องดาวเดินจ้ำเบ้าจ้ำเบ้าจ้ำเบ้าเออ สงสัยจะหิวแล้วค่ะนี่ สงสัยจะหิวกล้วยหวานๆแล้ว โอ้ยเคยยางท่านติเนาะ เล่นบอกยางไม่ปะนี่ ไผสิยางท่านล่ะ มึงยางแม่ขาแหงแตะยาวสาวเอาสาวเอา อีแม่กับขาเหียอีแม่กับยางซ่า คอมเมนต์กันเองโลดเด้อ เอฟ ซี เอ้ย ปลูกไส้ผ้ายางไว้โพดอ่านบ่ทันดอก
โอ้ตา ผมบายบ่ มาเออบาย
ดูหน้าไม่แป้งค่ะ โอ้พี่หลงก็มาด้วย โอ้โห ชิวๆกันทั้งครอบครัวไปเลยวันนี้ อ๋อต้องขอโทษแฟนคลับ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งนะคะ เน็ตเราอาจจะไม่เสถียรเนาะ เนื่องด้วยโทรศัพท์พ่อเลินหมดแบตนะคะ บรรยากาศก็ เหมือน มันพบค่ำแล้วเนาะ ควานป้อมไม่ถ่ายลงช่องตัวเองบ้าง เอฟ ซี บอก
ครับมันไม่มีเวลาครับผม ไม่เล่นเล่นกล้องดู เงือกขึ้นเงือกลงมึงเลย เออ บัดเดียว
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอ่ะมันมืดมืด
ก็ถือไว้ก็ถือว่า
โอ้ยอีพอเอ้ยกลับไปนี่ตรง ให้รางวัลคนถือกล่องเด้อนี่ โอ้บังวะ
โอ้ย
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ คนขี่ทั้งข้อกับมวนแล้วเนาะ มึงคนยางที่เรา
นะ มันมวนโบโบอยู่คำสั่งง่าพุ่น
เออ คนสวยเนาะขากระเฉิดเป็นธรรมหัวกระเฉิดเป็นธรรมดา คนสวยคนสวยเนาะ สวยตลอดกาลนั่นนี่บุหูเต้พี่ป้อม
มาเอ้หน้าท่านมืดดิ
อ๋อหุยเล่หุยอ๋อหุยเล่หุย อ๋อหุยเล่หุย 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 อ๋อหุยเล่หุยโยโห อ๋อหุยเล่หุย โหวิวทิวทัศน์สองข้างทางนะคะโดนฝน เขียวชอุ่มมากเลยตอนนี้ มองไปทางไหนก็สวยงามมากเลยนะคะเขียวชอุ่มไปหมดเลย สองข้างทางเห็นหญ้าเขียวขจี สุดยอดมากค่ะวิวทิวทัศน์สวยงามมาก ใครอยากเดินออกกำลังกายกับน้องดาวโควิดหายนี้ยินดีต้อนรับนะคะมาได้เลยเดี๋ยวน้องดาวจะพาเดินออกกำลังกาย ชมวิวสองข้างทางนะคะ โอ้ เมื่อยไปลูก วันเอ้ยเมื่อยบอ เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ท้อนะคะ เพื่อแฟนคลับ เอฟ ซี ของพวกเรานะคะ สู้ตาย โอ้โห โดยเฉพาะหมูอ้วนของเรา หิวแล้วเด้นั่น หิวกล้วยหวานๆแล้วเด้นั่น เด้อเด้อแม่มีกล้วยถ่ายอยู่เฮียนเด้อ ฝ้าวฝ้าวฝ้าวลูกฝ้าว ใช่ค่ะ ไม่มีกล้วยพกมานะคะ เดินมาแบบชิวๆ ไม่มีกล้วยหลอกล่ออ้วนนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้อง
นั่นเลยน่ะ
พี่เดือนสูงเท่าแม่แล้วนะคะ สูงเท่าแม่แป้งแล้ว
ก็มึงพระมึงทางอยู่หางทางมึงตามมา เห็นบ่ครับบ่
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงสนามการบินไทยทางเส้นทางที่ น้องดาวพี่เดือเอ้ยน้องดาวมาบิณฑบาต มาเป็นเด็กวัดกับหลวงพ่อนะคะ กับพระอาจารย์นะคะ ตอนนี้เรามาถึงเราเลยบ้านพี่ศรีจันทร์มาแล้วนะคะ ตอนนี้ เราเลยบ้านพี่ศรีจันทร์มานะคะ เราเดินรอบสระนะคะ เราเดินรอบสระ นี่ค่ะ เมื่อยได้พี่เดือนเมื่อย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  นี่นะคะ นู่นบ้านเรามองเห็นหลังคาสีเขียวตรงนู้นนะคะ นู่น เดินรอบสระน้ำการบินไทยนะคะ บรรยากาศพบค่ำนะคะ
มันมืดมันมืดเป็นไง
นี่เห็น โอ้โห ดูค่ะ โอ้โห เมื่อยแล้วครับ ยกมือ ยกธงขาวแล้วครับ ยอมแพ้แล้วครับ งั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตออกจากไลฟ์สดเลยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเราเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณค่ะ